กิโลแพงแพงทุกคนนี่ สวีเดนเรียกเห็ด คันตะแลน เห็ดมันปูบ้านเรานั่นแหละฝรั่งเขาชอบกิน มันเลยแพง ฝรั่งไม่ค่อยมาหาเห็ดเขาก้มไม่ได้กระดูกเขาแข็งเขานั่งแบบนี้ไม่ได้ บางคนก็ติดพุงฝรั่งอ่ะเขาเลยมาไม่ได้เขาเลยชอบนิยมซื้อมากกว่า เห็ดเหลืองพี่น้อง เก็บไปขายให้ฝรั่ง ยุงก็เยอะเยอะ โอ้ยุงฝรั่งตัวใหญ่ใหญ่ ยุงฝรั่งไม่เหมือนยุงไทยเด้ ยุงไทยเวลาเขาเกาะปุ๊บ เขาจะหารูเสียบเขาจะหาที่เสียบ ยุงฝรั่งไม่หาที่เสียบเด้เกาะปุ๊บเสียบปั๊บ